ปกติแล้วเนี่ยเราทุกคนก็ให้คุณค่ากับคำว่าเสรีภาพกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยคิดไหมครับว่าถ้าเกิดเสรีภาพที่เราเข้าใจกันอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังกลายเป็นต้นตอของปัญหาใหญ่ ๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อนี้กันดูครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเปิดมาก็แรงเลยครับ ด้วยประโยคที่ว่า เพียงเพราะคำกล่าวอ้างว่าเพื่อเสรีภาพ กลับก่อเกิดสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คนนับล้านล้าน โอ้โห เป็นคำกล่าวที่หนักแน่นมาก แล้วก็ทำให้เราต้องหยุดคิดเลยนะครับว่า เอ๊ะ หรือว่าแนวคิดเรื่องเสรีภาพที่เรายึดถือกันอยู่นี่ มันอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า แล้วนี่แหละครับคือความย้อนแย้งที่มันน่าคิดมากๆเลย ตามแนวคิดนี้เนี่ยเขามองว่าการไล่ตามเสรีภาพแบบสุดโต่งมันกลับสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกับสังคมที่เราอยากเห็นซะงั้น ไม่ว่าจะเป็นสงครามที่อ้างชื่อเสรีภาพ อาชญากรรมที่พุ่งสูงขึ้น หรือแม้กระทั่งการมองว่าสถาบันพื้นฐานอย่างครอบครัวแล้วก็ศาสนาเนี่ยกลายเป็นการกดขี่ไปซะได้ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจความย้อนแย้งที่ว่านี้ได้เนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือคำนิยามของคำว่าเสรีภาพที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งเอ่อมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ได้ครับ นี่คือคำนิยามของเสรีภาพที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันใช่ไหมครับ คือทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำตราบใดที่ไม่ไปทำร้ายคนอื่น แล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย ฟังดูก็สมเหตุสมผลดีนี่นา แต่ว่าในเนื้อหาที่เรากำลังดูกันอยู่นี่ เขาชี้ให้เห็นเลยครับว่ามันมีช่องโหว่ที่สำคัญมากๆอยู่ แล้วช่องโหว่นั้นมันคืออะไรกันล่ะ คำถามก็คือไอ้คำนิยามที่ว่าเมื่อกี้มันเพียงพอจริงๆเหรอ หรือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องตั้งคำถามที่มันต่างออกไปจากเดิมก่อน นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย คือเปลี่ยนจากการถามว่าเสรีภาพคืออะไร ไปการถามว่าแล้วหน้าที่พื้นฐานของเราคืออะไร ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่ข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆเลยครับว่า การจะนิยามคำว่าเสรีภาพให้มันสมบูรณ์ได้จริงๆ เนี่ย เราจะเริ่มที่ตัวเสรีภาพเลยไม่ได้ แต่เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจหน้าที่ แล้วก็สิทธิพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ให้ได้ซะก่อน เอาล่ะ แล้วไอ้สิทธิและหน้าที่พื้นฐานที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาถึงหัวใจของเรื่องกันแล้วครับ นั่นก็คือกรอบแนวคิดเรื่องสิทธิพื้นฐาน ห้า ประการ ที่ต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ นี่คือ ห้า สิ่งจำเป็นครับ หรือในภาษาอาหรับเขาเรียกว่าดอรูริยัตอัลคัมส์ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการรักษาศาสนา การรักษาชีวิต การรักษาสติปัญญา การรักษาสายเลือด และสุดท้ายคือการรักษาทรัพย์สิน ในมุมมองนี้เนี่ยเขามองว่าทั้ง ห้า อย่างนี้แหละคือรากฐานของสังคมที่เป็นธรรม แล้วก็เป็นที่มาของเสรีภาพที่แท้จริง คำถามต่อมาก็คือแล้วใครเป็นคนกำหนดสิทธิ ห้า ข้อนี้ล่ะ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือแนวคิดนี้ไม่ได้มองว่ามันถูกคิดค้นขึ้นโดยมนุษย์นะ แต่เขาบอกว่ามันมีรากฐานมาจากคัมภีร์อัลกุรอานเลย ที่สั่งห้ามการกระทำที่มันเป็นอันตรายต่างๆ ซึ่งถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย มันก็คือการบอกเรานั่นแหละครับว่า เราจำเป็นต้องปกป้องอะไรบ้าง อ่ะเพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมการรักษาสติปัญญาถึงสำคัญ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราเดินไปเจอปราสาทหลังเบ้อเริ่มเลยกลางทะเลทราย เราก็ต้องรู้ได้ทันทีใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแน่ๆ ต้องมีคนสร้าง เช่นเดียวกันเลยครับ ความเป็นระเบียบของจักรวาล มันก็ชี้ไปว่าต้องมีผู้สร้าง ซึ่งข้อสรุปแบบนี้เนี่ยเราไปถึงได้ด้วยสติปัญญาของเราเองนี่แหละ หรือถ้ายังไม่เห็นภาพมีอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยครับ คือเรื่องการรักษาสายเลือด ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรามีนมอยู่สี่แก้วแยกกันอยู่เนี่ยเรายังบอกได้นะว่าแก้วไหนเป็นของใคร แต่ทันทีที่เราเทมันรวมกันในชามใบเดียว จบเลย เราไม่สามารถแยกมันได้อีกต่อไปแล้ว ภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าการรักษาสายเลือดมันสำคัญแค่ไหน เพื่อความชัดเจนแล้วก็ความเป็นระเบียบในสังคม โอเค ตอนนี้เรามีสิทธิพื้นฐาน ห้า ข้อ เป็นเหมือนเสาหลักแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังมีอีกหนึ่งกฎเหล็กที่ทำงานควบคู่กันไป เพื่อทำให้ภาพของเสรีภาพที่สมบูรณ์เนี่ยมันชัดเจนขึ้นไปอีก หลักการชี้นำที่ว่านี้มาจากคำกล่าวที่ว่า ลาดอรเลาะวลาติรลอครับ ซึ่งแปลแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือจะต้องไม่มีการทำอันตราย และก็ไม่มีการตอบโต้ด้วยการทำอันตราย พูดง่ายๆ คือห้ามเริ่มทำร้าย และก็ห้ามทำร้ายตอบ ซึ่งมันเป็นกฎเหล็กที่ครอบคลุมทั้งการกระทำต่อตัวเองและก็ต่อคนอื่นเลย และนี่คือจุดที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงเข้าด้วยกันครับกฎห้ามทำอันตรายเนี่ยมันไม่ได้ลอยๆนะ แต่มันถูกเอามาใช้เป็นกรอบให้กับสิทธิพื้นฐานทั้ง ห้า ข้อเลย ลองดูตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของชีวิต การทำอันตรายต่อตัวเองก็คือการฆ่าตัวตายใช่ไหมครับ ส่วนการทำอันตรายต่อคนอื่น ก็คือการฆาตกรรม จะเห็นเลยว่าหลักการเนี้มันครอบคลุมทั้งการกระทำต่อตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นในทุกมิติเลย เอาละครับ เมื่อเรามีทั้งสิทธิพื้นฐาน ห้า ประการ แล้วก็มีกฎเหล็กเรื่องการห้ามทำอันตรายแล้ว ในที่สุดเราก็พร้อมแล้วที่จะมาประกอบร่างดูหน้าตาของเสรีภาพที่แท้จริงในมุมมองนี้กันครับ โอ้โห ความแตกต่างนี่มันชัดเจนมากๆเลยนะครับ เรากำลังเปลี่ยนจากนิยามที่มันดูกว้างๆ เปิดช่องให้ตีความได้เยอะแยะ ไปสู่คำนิยามที่มีโครงสร้างแล้วก็ขอบเขตที่ชัดเจนมากๆ ดังนั้นเสรีภาพที่แท้จริงในมุมมองนี้ จึงไม่ใช่การทำอะไรก็ได้ แต่คือการทำอะไรก็ได้ที่ไม่ไปละเมิดสิทธิพื้นฐาน ห้า ประการ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้ก็คือ เสรีภาพกับความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ แต่มันเป็นเหมือนเหรียญสองด้านที่แยกออกจากกันไม่ได้เลย เสรีภาพที่แท้จริงมันไม่ได้ไร้ขอบเขตนะครับ แต่มันถูกกำหนดขอบเขตด้วยความรับผิดชอบในการปกป้องศักดิ์ศรีของมนุษย์ แล้วก็ระเบียบของสังคมไปพร้อมๆกัน และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดครับว่า ถ้าเราลองนำเอากรอบแนวคิดแบบนี้มาปรับใช้ดูเนี่ย การตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็มุมมองที่เรามีต่อประเด็นต่างๆ ในสังคม มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ